Mitä?
Kotta.
Häh?
Kotta marjaa loppuu kerää tähän. Minä ottaa video.
Joo.
Kato, se näkee marjaa. Kato.
Mitä?
Joskus on violetti, joskus.
Mm.
ผลไม้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
Ei voi ottaa violettia takaisin, että on. Nyt on tuo
เราก็สองตายายก็
Mutta niin kuin rupeaa puhumaan siinä.
สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ มาค่ะ เก็บบลูเบอร์รี่ใกล้จะหมดแล้วค่ะใกล้จะวายแล้วค่ะเราก็เก็บกันมา3 อาทิตย์กว่าแล้วนะคะเป็นเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้บลูเบอร์รี่ ช่วงใหม่ๆแรงมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะตอนลูกเล็กๆฝนก็ไม่ตกตอนดิบๆฝนก็ไม่ตกแต่อีกทีทีนี้ พอบลูเบอร์รี่สุกงอมนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ บางส่วนก็แห้งไปแล้วค่ะ บางส่วนก็สุกงอม พอบางส่วนก็สุกงอมแล้วทีนี้ฝนเทลงมาค่ะตอนนี้บลูเบอร์รี่ก็เริ่มจะ ไปทาง เขาไปแล้วค่ะเน่าค่ะ ก็เริ่มจะเน่าแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ถ้ามันจะเน่ามันจะเป็นสีออกสีม่วงๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็เริ่มแล้วค่ะ แต่เราก็ยังพอหาได้ค่ะเราเก็บกันมาจะ เกือบเดือนแล้วนะคะพี่ๆน้องๆค่ะออเดอร์เราก็เบาบางลงบลูเบอร์รี่ก็เริ่มจะหมดค่ะ แต่ก็พอมีได้เก็บค่ะ ชาวบ้านเขาก็หาจนไม่มีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าที่แบบ ที่ดอนๆอ่ะเบี้ยมันก็ตายหมดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่ยายสนก็มาหาเอาที่ลุ่มๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะในหนองในอะไรอย่างกันนี่เนาะค่ะตามตีนเขามันก็พอมีได้เก็บค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอุ๊ยต้นยาคาสวยมาก เห็นไหมคะก็พอมีได้เก็บอยู่ค่ะ แล้วก็ มาเก็บที่เดิมๆของเรานั่นแหละค่ะเดิมตอนเริ่มเก็บใหม่ๆนะคะหลักการของการเก็บบลูเบอร์รี่ของยายสนนะคะตอนใหม่ๆเขาสุกใหม่ๆเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็จะเก็บลูกโตๆไปก่อน แล้วทีนี้พวกลูกดิบๆที่เขาเหลืออยู่หลงเหลืออยู่ลูกเล็กๆอย่างกันนี้นะคะเราก็ยังไม่เอาไปค่ะ ทีนี้เราก็กลับมาตักอีก ที่เดิมเหมือนเดิมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็จำเอาไว้ว่าตรงไหนมันจะเป็นดอนๆค่ะ ดอนนี้สุกก่อนว่าดอนนี้เล็กๆหรือว่าอะไรเราก็ทิ้งไว้ก่อน ทำไมถึงรู้ว่ามันดิบค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้ามันดิบตักขึ้นมาก็โอ้โหข้วนเยอะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ มันก็พอมีให้เก็บอยู่ค่ะยังเห็นไหม มันเป็นบลูเบอร์รี่ใบมันหนามากค่ะ ใบมันหนาแต่อย่างกันเนี้ย ถ้ามันถูกฝนจะไปเร็วมากค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า เพราะว่าใบมัน หนาเราจะมองไม่เห็นมันอยู่ใต้ใบแล้วมันจะชื้นอยู่ตลอด พอฝนตกแล้วก็โอ้โหไปเลยค่ะ มันจะเสียเร็ว ก็ต้องรีบมาตักเอาออกไป ก่อนที่มันจะเสียเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้ เสื้อนี่แทนกระเป๋าเป้ ใส่น้ำใส่ขากล้องได้ มันก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย ยุงก็เจาะเอ้ยหมากไม้ก็พอมีให้เก็บอยู่นี่น่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่เสียเลยเนี่ย ยังลูกสวยๆอยู่เลย มันก็พอมีให้เก็บอยู่ค่ะพี่นี่น้องๆจ้า เขาโดนฝนลูกเขาใหญ่ขึ้นมามากเลย ตอนมาเที่ยวที่แล้วยายสนมาเห็นเอาไว้มันยังเก็บไม่ได้ มันยังดิบๆอยู่ มันยังดิบๆอยู่ยายสน กดตะ สามีถามว่าเต็มยัง <laughs> บอกว่าเดี๋ยวเต็ม ฝนจะตกแล้ว เห็นไหมคะ มันก็ยังดกอยู่ ก็พอได้อยู่ ออเดอร์ก็เริ่มจะหมดก็เลยมาเอาให้เขาทีละ ตามออเดอร์นะคะเนาะ เราก็เก็บมา3 อาทิตย์กว่าแล้ว ดำไปหมดเลยนั่นค่ะ พี่น้องเอ้ยสงสัยเขาย่านหิน เขาย่านก้อนหินหินใหญ่ละมั้งเนี่ย เขาย่านก้อนหินใหญ่มั้งเนี่ยเขาถิ่มหมากไม้ไว้ให้ยายสนเต็มอยู่เนี่ย หมากไม้มันอัน โอ๊ยโอ๊ย พี่น้องจ๋าเห็นไหม ผลไม้มันในช่วงมัน เป็นใหม่ๆน่ะมันแล้ง แล้วทีนี้คนมาเก็บก่อนเขาก็เก็บไปไม่ได้เขาก็ทิ้งเอาไว้แล้วทีนี้ฝนมันตกมา ตอนนี้ลูกมันอิ่มน้ำมันก็เลยเหลือไว้ให้ยายสน เห็นไหมคะ เห็นไหมยายสน อ้าวยุงจ๋า บินผ่านกล้องยายสนเต็มมือยายสนเลยพี่น้องจ๋าอยู่ที่มือกล้องที่จับกล้องนี่ ตาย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 ถอดถุงมือไม่ได้เลย ตอนที่เขามาเก็บใหม่ๆเขาก็เห็นอยู่หรอกคนที่มาก่อนแต่มันเอาไม่ได้ลูกมันเล็กแล้วมัน ทีนี้พอฝนตกมันก็อิ่มน้ำขึ้นมา โอ้ยเหนื่อยตีหอบพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะสภาพป่าตอนนี้ บางต้นโอ้โห ดกจนแบบเนี้ย เห็นไหมคะ ลูกแข็งๆเลยเพราะว่ามัน รอยมันเหี่ยวมาก่อน พอมันเหี่ยวแล้วมันโดนฝนแล้วมันดูดน้ำขึ้นมามันอมน้ำมันก็ลูกเป่งขึ้นมาโอ้โอ้ตกมากก็ดึงไม่ได้ โอ้ย ยออุยุยุงอยุง กลับบ้านแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน นี่เราก็ได้มาแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ จะกลับบ้านแล้วเพราะว่า มีออเดอร์แค่2ลังค่ะแล้วก็มากันชั่วโมง ก็ได้คนละลัง2คนกับสามีก็คนละลังก็พอ ก็โอเคแล้วค่ะ ยุงกัด <laughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ <laughs> กราบขอบพระคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ยุงเยอะอีหลี ไปแล้วค่ะเราก็เอาไปส่งแล้วค่ะ คุณตาก็เอาผลไม้ไปส่งแล้วค่ะ